วันนี้อยากให้ดูวงนี้แหวนมรกตนะ โหเนื้อเขาสวยมาก เนื้อใสมากเลย แล้วก็ setting เขาดีด้วย เห็นนะ เป็นแหวนมรกตโคลัมเบียนะครับผมนี่ทีมงานเข้ามาพร้อมใบ cer ด้วย เป็นใบ cer จากสถาบัน ไอ จี แอล นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูใบ cer ก่อนนะ ในใบ cer นี้เขาได้ระบุเป็น Natural Emerald นะฮะ แล้วก็จะมีน้ำหนักการ cutting สีก็เป็น Vivid Green นะครับผมเป็นสีเขียวสดเลยนะครับ คอมเมนต์ระบุชัดเจนเลยนะครับผมว่าเป็นมรกตจากโคลัมเบีย มรกตโคลัมเบียถือว่าเป็นแหล่งค้นพบพลอยมรกตที่มีคุณภาพดีแล้วก็สีสวยด้วยนะครับ วงนี้เป็นสี Vivid Green นะฮะ เป็นสีเขียวสดแบบนี้เลยนะครับผมเป็น setting ที่เน้นความสวยแล้วก็หรูหรานะฮะก็จะล้อมรอบด้วยเพชรสองชั้นด้วยกันนะครับ นี่ setting แหวนเขาเป็นทรงแบบนี้นะครับ ก็จะมีประดับบ่าข้างด้วย แล้วก็จัดว่าเป็นก้านหนาๆแบบนี้เลยนะครับผมก้านแหวนด้านล่างก็ถือว่าเป็นก้านเสมอกันนะฮะใครที่รักชอบงานพลอยมรกตนะครับผมก็ลองดูรายละเอียดแล้วก็ฟังราคาโปรโมชั่นท้ายคลิปกันได้เลยนะครับวงนี้พลอยมรกตโคลัมเบียน้ำหนักสามกะรัตกว่านะฮะล้อมรอบด้วยเพชรสองชั้น เพชรรวมทั้งหมดหนึ่งกะรัตเก้าสิบตังค์นะครับผมเป็นเพชรขาวน้ำสะอาดนะครับผมสวยงามนะฮะตัวเรือนแหวนเป็นทองเก้าสิบนะครับน้ำหนักรวม สิบจุดหก กรัมนะครับผมเป็นน้ำหนักรวมตัวเรือนนะครับผมสวยงามเลยนะฮะวงนี้มาด้วยขนาดไซส์ห้าสิบเอ็ดนะฮะเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามโดดเด่นแบบนี้เลยนะครับ ทั้งพลอยทั้งเพชรแล้วก็ setting แหวนก็ถือว่าลงตัวเลยนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบงานพลอยมรกตนะครับผมยิ่งวงนี้เป็นพลอยมรกตโคลัมเบียด้วยนะครับผมก็สามารถแคปรูปพร้อมราคาโปรโมชั่นที่อยู่บนหน้าจอนี้ทักไลน์ร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยครับ